ถามแม่นภาษาอีสานบอกว่า ฉายหนังสอดแจงเลยนะครับผม ฉายหนังนะครับผม ทั้งคืนเลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนั้นคือเป็นวันพระด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีแนวทางความฝันหรือว่าตัวเลขอะไรให้เราเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่สองธันวาคมเอ้ยสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ เอฟ ซี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วน เย็นนี้เที่ยวต่างประเทศนะครับผมตามความฝันให้ เอฟ ซี นะครับหรือว่าจะรวมเป็นรัฐบาลไทยเลยก็ได้นะครับฝากท่านผู้ชมใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเราไปหาพ่อแมวด้วยกันเลยนะครับ
อ่า เอฟ ซี
ครับผมสวัสดีนะครับผมพ่อแมวนะครับ
ยูทูบ นี่ก็มาฮอดมาถึงได้แน่บ่ละมานบ่ได้ซื้อนำเพิ่นบ่
ครับ
ได้บ่
บ่จ้ะหนูบ่ได้ซื้อจ้ะพ่อ
เป็นหยังคือบ่ซื้อ
หนู หนูอยากซื้อจ้ะแต่ว่าบ่เล่นเลขอะจ้ะพ่อ
อ๋อ
จ้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฟันแม่นเนาะพ่อฟันแม่นเนาะ
อืมฝันแม่นอยู่ติ
สามตัวแตก
ปู่ระเบิดให้แล้ว
ครับ
คือน่าสิพากันซื้อเนี่ยพอได้
<laughs>
ค่าปลาถอกปลาทู
ครับผม
อืมบ่เป็นหยังดอกปู่เพิ่นให้แล้วก็ซื้อนำเพิ่นไป
อืม ครับ
อ่าว่าที่ละเบาที่ว่า
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
อ่าบ่ดี
มื้อนี้ก็มาตามสัญญา ครับ เมื่อวานนี่ทิ้งท้ายด้วยว่าอาจารย์ ขอฝันอีกคืนหนึ่ง
แม่นครับเป็นคืน
เออเพราะว่าเมื่อวานนี่อาจารย์นั่งซื้อกับภูขาวเป็นบอบาศัก
ครับผม
อ่าได้ตัวเลขนี่นะครับก็คือห้าสี่สี่กับเจ็ดสาม
ครับ เจ็ดสาม ครับผม
อืมเอ่ออาจารย์แมวก็เลยบอกว่า
ให้ฟัน
รอเบิ่งเมื่อคืนนี่แหละ
ให้ฟันก่อนเมื่อคืน
เออให้ฝันก่อน
ครับผม ตัวนี้เป็นแนวทางเย็นนี้เนาะ
ใช่เราจุดประสงค์หลักก็คือจะไปข้ามโขงเย็นนี้
ครับผมแนวทางเย็นนี้ ครับผม
อืม
ข้ามได้บ่ล่ะคือหนาว
หนาว
<laughs>
บ่หูละ ที่ใดหรือบ่ใดบ่หูแล้วตอนนี้
ข้ามได้อยู่หั่นล่ะเนาะเดี๋ยวไปมื้อแลงนี่ปู่เพิ่นก็สิ
อืม
สุกข้ามให้ดอกเรือมีอยู่เนาะ
ครับผม
ครับ
อืม
พอมีความฝันพอพูดแล้วเขาฝันมาครับเมื่อคืน
ก็เขาฝันอยู่
พูดว่าว่าจังไง อืม ครับผม
เมื่อคืนนี่ก็ เพิ่นก็ได้ไปนิมิตฝันพออยู่ดอก
ครับ
ครับ
แต่ว่าก็บ่แม่นแต่ฝันพอได้บัดนี้มาไปนิมิตความฝันเฒ่าพ่อบัวนำเลย
อืม อ๋อพอบัวนำ
อืม
เออเพราะว่าพ่อบัวกับเฒ่าที่เรามานำนั่นน่ะ
อืม
ครับ
อืมเมื่อคืนนี่
ครับ
เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
ที่ พ่อว่าได้เลขจากนี่เมื่อวานนั่นล่ะ
ครับ
อืม
เออว่ามันบ่ทันได้คักเนาะ
ครับ
อ่าก็ว่าอยากให้เพิ่นรอเบิ่งก่อนบัดนี้เพิ่นไปเมื่อคืนเพิ่นว่าเพิ่นไปนอนทับเบิ่ง
ครับผม อืม
เพิ่นมาหาพ่อแต่เช้าพุ่นหน้าลาลาลามา
อืม
เป็นหยังอุ้ยฝันจังไดว่าอยู่ดีๆบ่ฮู้หน้าฮู้หลัง
อืม
ตำรวจมาฮอดมาจับใส่กำไลแขนเพิ่นเลย
ครับผม
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยกูสิให้ผู้ใดน้อไปประกันเขาก็ว่าบ่ให้ประกันแล้ว
อืม
จังไดว่ามาหาว่าไปลักงัวเขา
อืม
ครับ
เออ ไปลักงัวมาลักงัวเขามา จับอย่างไรก็บ่ปล่อย
อืม
มานี่ พอดีพอบัวยางไปไปกระซิบทางหลัง
ครับ
ไปบอกเลขเพิ่นพร้อมนะ เออว่าจะอันจานแมวเพิ่นบอกมาแล้วเด้อตัวนี้ได้เพิ่นว่า แต่ว่ามันก็สิ ผิดกันอยู่ดอก
อืม
จะแต้มจังหยังอยู่กับตัวเมื่อวาน
อืม กับตัวหมู่บ้านมันบอกครับ
อืมนั่นน่ะ พ่อเองก็เลยว่าโอ้ยคันแม่นปู่เราสิซอยลูกซอยหลานเออสิได้เบิ่งหนังเนาะที่หมู่เฮาได้รับปากกับเพิ่นไว้ก็ว่าเออเราอยากเบิ่งหนัง
ครับผม
เอาว่าเบิ่งหมอลำมาก็หลายรอบแล้วอยากเบิ่งหนังแหน่อ่าก็ได้รับปากกับเพิ่นก็ว่าเฮ็ดจังใดก็ได้เบิ่งละปู่เอ้ยลูกหลานได้รับปากไว้แล้วเออเอาสัจจะเว้ากัน
ครับผม
ขอให้ตะปูซอยลูกซอยหลานได้กินไปทางหน้าเรื่อยๆเออมันนี่ก็เพิ่นสิไปซอยอีกบ่ยังเข้าไปนิมิตฝันนั่นนะ
อืม
คือ เพิ่นเข้ามานิมิตพ่อนะ เมื่อคืนนี่ เพิ่นบอกว่าเลขให้มึงซื้อเอา เจ็ด หนึ่งสามเนี่ยครับ
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
อืม
เออ
เป็นเขาไปบอกว่าให้เสือเลยบอกพ่อ
เออเจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
แต่บัดนี้ ผู้เพิ่นที่ว่าเพิ่นเอาไปนอนทับแล้วที่ว่าตำรวจมาจับใส่กำไลมือเพิ่นแล้วนั่น
ครับ
เพิ่นว่าว่ากำลังเว้ากับตำรวจอยู่เฒ่าเฒ่าพ่อบัวนั่นย่างไปไปเว้าข้างๆเพิ่น
อืม ครับ
ให้ซื้อเอา เจ็ดสามหนึ่งเด้อจานแมวบอกแล้วเพิ่นว่า
เจ็ดสามหนึ่ง
เออนี่แหละมันเป็นตัวกลับกัน
ครับ เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
แต่บัดนี้ที่เพิ่นบอกพ่อนี่ เพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้ได้มันมันมันมีล่างมีบนอยู่บ่เลขต่างประเทศนี่
มีคือกันครับ
บ่
อืม
แต่เพิ่นบอกผมนี่เพิ่นบอกว่า มาบอกเป็นเลขล่างอีกเด้
ครับ
เลขล่างให้ซื้อเอาตัวเก่าของปู่เนี่ย
อืม
ตัวยังบ่ทันได้ออก
เด็กล่าง เหลือ
วันนี้วันนี้พ่อเองพ่อก็เลยว่าตัวใดเนาะปู่ กูมึงบ่ฮู้บ่ก็สองหั่นเด้
สองสี่
คู่สองหั่นเด้ คู่สองนั่นเด้เพิ่นว่า
คู่สองคู่สอง
คู่สองมันก็ยังอยู่สองสองสี่ตัว
สองสี่สองสี่กับคู่สอง
เออ นั่นแหละ
สองสองสี่
อืม
มันจะมีสองสี่กับสี่ศูนย์มันบอกที่เพิ่นเขียนให้
ที่ที่เพิ่นให้เป็นตัวรองมามื้อนั้นมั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 นมีสองสี่กับ ศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์นั่นล่ะเนาะ
สี่ศูนย์ครับ
แต่เพิ่นเพิ่นก็ว่ามึงบ่ฮู้บ่ก็ยังอยู่คู่เดียวนั่นตัวคู่มีสองนั่นเพิ่นว่า
อ๋อสองสี่
เออคู่มีสองก็สิเป็นสองสี่นั่นล่ะ
ครับผม
สี่
ครับ
คู่มีสอง
โอ้มีสอง
เออ
อันนี้
มีสองสี่
ตัวนี้นี่ผมมาตามอาจารย์เอ่อตัวล่าสุดมือมือมือล่าสุดนะมือก้อนเลขรัฐบาลไทยสิออก
วันที่อ่าวันที่สิบห้า
แม่น
อืม
นี่
บัดนี้ที่เพิ่นไปนิมิตคำขวัญเมื่อคืนเนาะ
ครับ
ก็ก็อ้อนวอนเพิ่นนั่นล่ะว่าปู่เอ้ยให้ไปอย่าหาลูกหลานหา เอฟ ซี เพิ่นอยากไปต่างประเทศต่างจังหวัดกันสิมาตัวใดก็ให้มาบอกลูกบอกหลานเนี่ยก็มันก็ได้เข้าไปนิมิตนั่นล่ะ เออเพิ่นบอกว่าเป็นเลขล่างเลขล่างนี่ผมบ่ฮู้ใด มึงบ่ฮู้บ่คู่ คู่ที่มันมีสองนะ
คู่ที่มันมีสอง
คู่ที่มีสองก็คือสองสี่
เออก็คือกระซิมก็เออก็ย่านว่า
หก
สองสี่
เออนี่แหละย่านเป็นตัวนี้นี่นี่เนี่ยเนี่ย
สองสี่ สองสี่
อืม
เออนี่แหละเนาะมันมันยังอยู่นั่นนะ
อืม
ครับ
ครับผม
เออมันยังบ่ทันออกเพิ่นวางซั่น นี่ล่ะแต่ว่าบนนั่นเพิ่นเพิ่นบอกจังสั่นเลย
ครับ
อ่า
บนคือเจ็ดหนึ่งสาม
เออเจ็ดหนึ่งสามกับ เอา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 ตัวมือว่านไว้นำเด้อ
ป๋าเขียนใส่อันตัวแผ่นว่านเลยเลย
เออ เอาสองสี่กับหกห้าก็ได้เป็นรางไว้
หกห้า
อืมเอาแค่นั้นละ สองสี่กับตัวมือว่านนั่นละหกห้าเออเลขบนน่ะเอาตามที่เพิ่นไปนิมิตผมนี่
ครับ
เออเพราะว่ามันเข้ากันกับโตเท่า พ่อบัวฝันกะเพิ่นให้โตกลับกัน
เพราะเพิ่นถามมาครับผู้ว่า
ถามมาอย่างไหน
พ่อบัวนี่อายุจักปีผู้ฝันว่าตำรวจจับอ่ะ
เออได้จักปีเนาะฮะนี่
ประมาณก็ได้
อุ้ยประมาณนี้มันสิมันสิกะสิบ่ฮู้แล้วจักเขาได้เท่าใด
เอาตาม
เราก็อยู่นำกันอยู่แต่ว่าบ่บ่เคยได้ถามอายุเขา
สี่สี่คือ
ห้าสี่ตัวหมู่บ้านครับแต่มันเห็น
อ่า
มันเห็นแดง
นี่เมื่อวานนี่เออนี่
ว่านี่เห็นแดง
แดงจริงๆเลย
สี่สี่เนาะ
ครับผม
กับเจ็ดสามเนาะ
ครับแต่ว่า ตัวนี้คือมันสิเพิ่นสิเข้าไปนิมิตพ่อเมื่อคืนนี่
อืม
เข้าไปคืน
เออ บัดนี้ก็
สาม
พอเลยได้ถามว่า เพิ่นเว้าขึ้นก่อน
แชร์ด้วยนะครับ
ล่างนี่มันสิยังอยู่โตคู่ที่มันมีสองเด้อมึงบ่ฮู้บ่
อืม
เออคู่ที่มันมีสองพอเองก็เลยยันเป็นตัวนี้มันยังอยู่เนาะเลขปูนี่บ่ทันได้บ่ทันได้ออก
ครับผม
เออ แต่ว่าตัวนี้นี่ เพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกอยู่ละ
อื
เนี่ยเนี่ยเพิ่นว่ามันเป็นเลขบนนั่นล่ะจังถามว่ามันมีล่างมีบนคือกันบ่
ครับ
มานี่มื้อเช้านี่เฒ่าพ่อบัวนี่
ครับ
ไปคนที่ว่าตำรวจจับนี่ว่าเฒ่าพ่อบัวยางไปไกลๆเพิ่นไปกระซิบใส่หูเพิ่น เอ้ยเจ้าเขาจับเจ้าก็ให้ผู้ใดซื้อให้ก็ได้เด้อซื้อเนี่ยตัวใด
อืม
เออเจ็ด สามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
อ่า นี่ล่ะ
ครับผมก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
เออบัดนี้มัน แม่นมันมาเข้าอยู่ นี่แหละ เพิ่นเพิ่นคนที่ว่าตำรวจจับนั่นเพิ่นก็ได้เลขตัวมื้อวานนั่นล่ะไป ไปเสี่ยงเนี่ย
ได้เลขตัวเมื่อวานไปเสี่ยง
เออ
สน
นั่นแหละ
ครับผม
อ่ะนะครับ อธิบายให้ท่านผู้ชมนะครับว่าเมื่อวานแอดกับบ่าวสากมานี่เนาะ
ครับ
ครับ
บ่าวพี่กับบ่าวสากมาได้เลขพ่อแมวนั่งซื้อกับปูขาวอยู่
ครับ
อยู่ในศาล
อยู่ในศาลครับ
อืมแป๊บหนึ่งนะครับ ปูขาวก็เลยเอ่อให้ อาจารย์แมวเห็น แดงจึงครึ่งเลยเนาะบ่าวสาก
ครับหาซีซีแดงจึงคือ
หาซีซีกับเจ็ดสาม
ครับ
อืมมามื้อนี้นะครับกับด้านล่างเนาะ
ครับ
ครับ
เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งสองสี่แล้วก็หกห้า
ครับผม
ครับผม
ก็เป็นแนวทางนะครับ
อ่าตัวนี้ก็คือพ่อเองอ่าหรือผมเองนี่ก็ให้เป็นแค่แนวทางเด้อ
ครับผม
อ่าถ้ามักก็ให้พี่น้องอ่า เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนน่ะก็พิจารณาเบิ่งเอาอ่ามักก็ซื้อบ่มักก็บ่เป็นหยัง
ครับ
อาที่แท้แล้วพ่อเองก็ผมเองก็บ่อยากว่าชักชวนให้พี่น้องมาเล่นการพนัน
ครับ
อ่าบ่อยากให้มางมงายดอกเนาะ
ครับ
อ่าแต่ว่ามันก็คือว่านั่นล่ะเฮ็ดจังใดอ่าขอบมันบ่มีอ่าก็พอได้ห้าบาทสิบบาทก็พอได้ซื้อหวานซื้อยากินเนาะ
ครับ
เออก็บ่อยากให้เล่นดอก แต่ว่ามันก็อยู่นำความมักเนาะ
ครับผม
เออมันสิว่าบ่ให้เพิ่นเล่นมันก็จักสิว่าจังไดคนมักห้ามบ่ได้ครับเด้อ
หาเพิ่นบ่ได้เนาะ ครับ
ครับ
อ่าที่นี่ก็มื้อนี้ให้เป็นแค่แนวทาง
ครับ
เออแต่ว่ารัฐบาลไทยเฮาเลขใหญ่ก็จังค่อยว่ากัน
ครับผม
อ่างวดนี้บ่ต้องถาม เอฟ ซี หม่องใดก็บ่ต้องถามว่ามั่นใจบ่เลขใหญ่
อืม
อ่าผมผมมั่นใจในใจผมแล้วล่ะ
อืม
มันแล้วเพราะว่าปู่ให้ไปขุดหลุมฝังไว้อีกอย่างดีเรียบร้อย
อืม
ฝังลูกบอลไว้
ครับ
ลูกบอลตัวนี้ล่ะเขาสิพามึงออกเลขว่าซั่น
เออ
โอ้อันนี้ความฝัน ศูนย์มาแท้
ฝันฝันได้เอาเพิ่นได้เอาหอดอันนั้นกบไว้ให้
ครับผม ครับผม
เออเอาเพียงถมปกไว้ย่านลืมหม่อง
อืม
ผมเองผมก็เห็นบอกผมยังบ่ได้ถามผมมันอยากหงุดหงิดขั้นปากเลยเดี๋ยวอยากเว้า
เอฟซี ทุกท่านก็รอนะครับพิมพ์รอไว้เลยนะครับผมสำหรับรัฐบาล
นี่
แต่ว่าบ่ทันเว้าดอก
ไทยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
คือมันมันมันผมย่านมันดังไปแห้งอีกอะนะครับเออ เนาะ
ครับผม
เออมื้อนี้ฮะ
น่าจะมีศูนย์ อาจารย์น่าจะมีศูนย์เนาะ
กาสิมีเยอะดอก
คือเป็นหลุม
เอฟ ซี ถามมาว่าลูกสาวฝันบ่งวดนี้มื้อนี้
โอ้
เนี่ยออกมามื้อนึงผมบ่ได้ถามมันตัว
บอกอ๋อบ่ได้บอกกันเดี๋ยวนี้
อืม ยังเนี่ย
โอ้
ของไอ้ของจานจุกนะ
นะครับ
เออของจานจุกไปได้ถามจานจุกไปธุระอยู่
โทรไปถามไหมพี่ พี่โทรถามเลย
เจ๊กอาจารย์ได้ถึงนี่
เดี๋ยว
งวดที่แล้วได้บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรถามมาเลยไงดี
เออเออโทษถามมึง
อ่า
อืม
เก้าสี่เจ็ดแต่ว่าเรามันปีนขึ้นสี่หกสี่หก
เอฟซี เพิ่นเหม็นมาก เออ
พอว่า
อืม
อะไรที่นี่ก็ คือมือนี่ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนอยากไป
เดี๋ยวถามผัวเพิ่น
ลาวหรือไปต่างประเทศเนาะเออก็พ่อก็ให้เป็นแนวทาง
ซื้อหยังก่อน
ก็แค่นั้นเด้อ อ่าที่นี่รัฐบาลได้เฮาก็รอเบิ่งสักก่อนแต่ว่าได้อยู่ดอก
ไปจุกแล้วบอกเลขบ่
อืมจัง YouTube นี่มาหลายๆหม่องหลายๆคนอ่าให้ใจดีไว้ได้เฮ็ดจังไดพ่อก็บ่พาหมู่เจ้าเสียเงินอีกดอก
จำเบอร์โทรเราได้บ่
อ่าปู่เพิ่นสิให้แล้วสิซ่อนเข้ามาแล้วล่ะ
อืมดีมาก บ่ติด
จนสิพุ่นละฮอดเดือนสามเดือนสี่เพิ่นวางซั่น อ่าจนฮอดช่วงบุญพระเวทเพิ่นว่า
อืม ครับผม
เออ พุ่นใดเพิ่นเว้านิมิตบอกเทิงให้ผมขุดหลุม ขุดหลุมบ่แม่นหลุมเดียวให้ขุดสามหลุมแล้วก็ให้เอาลูกนี่ลงไว้ลงไว้ลงไว้ มันสิเออมันสิออกหมุนกลับอยู่ในนี่ล่ะหมุนจนมัน จนมันขอนเพิ่นวางซั่นตัวนี้นิมิตคำฝันไหน เออผมบ่เคยเห็นปู่เว้าจังซี่ฮอดบุญพระเวทเนี่ยกูสิให้ สิให้มึงเอาพระมาเทศน์ให้กูฟังเบิ่งทีละในในคำฝันนี่
บุญพระเวทเนี่ยเดือนสามนี่ต้น
ก็สิเดือนสามเดือนสี่พุ่นล่ะอืมก็ว่า พ่อก็ได้แต่อ้อนวอนเพิ่นล่ะก็ว่าให้มันเป็นจริงเถอะปู่เอ้ยลูกเต้าเล่าหลานมีแต่คนเว้าจริงนั่นล่ะเออได้เล็กได้น้อยน้อยหลายการสิบืนหามาให้เบิ่งเออที่ปู่เรียกร้องก็คืออย่างซี่แล้วก็ได้รับปากไว้ว่าอยากเบิ่งหนังเที่ยวนี้ เออก็ได้จัดได้หาไว้ให้แล้ว เออเฮ็ดจังไดก็ได้เบิ่งกัน อ่าพี่น้อง อ่า เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนเนาะหาบางคนก็เล็กน้อยปีซ่าหาสิบลีหยังอยากร่วมซอยทำบุญ
ครับ
อ่าค่านั้นค่านี้มาซอยปูกะบ่เป็นหยังเด้อ
ครับผม
อ่าสะดวกสบายก็ติดต่อทั้ง
ให้โทรหาพ่อ
เบาที่หรือทั้งเบาซักจังสี่ก็ได้
ครับ
เด้อ
ต้องที่มาครับ
ครับผม
เออทุกช่องนั่นล่ะที่ว่ามื้อนี้ผมจำชื่อเพิ่นบ่ได้นั่นแหม
อาจารย์นั่นแหละ
อืม
ขอ
ทีนี้ถามต่อครับอาจารย์ว่ากำหนดการสิปล่อยรัฐบาลนี่ประมาณสักตอนไหนเนาะ
คือคือสิแม่นหลังจาก ให้เพิ่นได้เบิ่งหนังเบิ่งหยังแล้วล่ะครับ
เพื่อเพิ่นสิมาเข้า
ครับผม
หนังคือวันที่
ฝันว่าพอใจบ่
เออเออนั่นแหละ
หนังคือวันที่เท่าไหร่ครับ
ก็ยังบ่ทันฮู้ผมก็บ่ทันได้ปรึกษากับอาจารย์อีกเด้
อ๋อ
เออที่เฮาเฮ็ดมาเนี่ยที่เพิ่นอาจารย์นี่เพิ่นก็ทักมานี่ก็สองงวดซ้อนก็แม่นถือความเล่า
ครับ
เออต้องเพิ่นหามือได้บ่ที่
ครับ
มือดี เฮ็ดมือใดมันก็เฮ็ดได้อยู่แต่บ่อยากยันพาพี่พาน้องเสียเงิน
อ่าโทร หมายเลขโทรศัพท์ผมเลยนะ
เฮาเฮ็ดช่วงเช้าจังซี่มื้อนี้มันสิมื้อเวลาโชคบ่
ครับ
เออมันมันมันมีช่วงเช้ามันก็มีโชคยามแลงก็มีโชคอยู่ดอกจังสิเป็นโชคการเงินหรือว่าโชคได้แนวอื่นจังซี่นะ
ครับ
เออนี่ก็คือยังวังผ่านมานี่เพิ่นก็ว่าให้เอาตอนแลง
มันสิเป็น
มันเออ
ครับ
ลาภลอย
มันมันมันสิเป็นโชคทางลาภลอยนะเลิกมันจังซั่นนะครับ
ครับผม
เออก็นี่ผมก็รอเบิ่งก่อน
ครับ
เออเฮ็ดจังไดก็ได้ผมบ่ปิดไว้แล้วก็บ่อดไว้อีกซ้ำ
ครับ
หาหาลังเที่ยบัดสิบ้าก็บ้าคักคือกันเด้ผมก็ได้
อืม
อ่าบ่แม่นบ้าหยังเจ้าของดอกมันเป็นอยู่ในตัวนี่ล่ะ
อืม
อืมครับนั่นล่ะเฮ็ดจังไดก็ได้ให้ให้ให้ปู่เพิ่นได้เบิ่งหนังเบิ่งอันนี้ซะก่อนเนาะ
พ่อ พ่อหนัง หนังวันที่ยี่สิบสามได้แจ้งพ่อเนี่ยยี่สิบสามธันวาครับ
เออหนังนี่ก็คือสิมาให้ปู่มาฉลองให้ปู่เบิ่งก็สิเป็นวันที่ยี่สิบสามเด้อ
ครับ ครับ
อ่าที่นี่พี่น้องก็ อ่าผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยากเบิ่งหรืออยากมาร่วมกับปู่ก็มาได้เนาะ
ครับผม
อ่าบ่เป็นหยัง
วันที่ยี่สิบสาม
อ่าวันที่ยี่สิบสาม
ครับ
ธันวาคมพอดี
นั่นแหละ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พอดีครับ
แอป
เบิ่งแล้วก็
อ่า
ได้ไลฟ์สดเนาะ
ต้อนรับปีใหม่พอดี
แต่ว่ามื้อแล
Morning ค่ะทุกคนง่วงมาก
งนี่
ไปแล่นบ่ทันนะครับ
อาจผมที่สิให้ลูกมันกดไปหาครูบาอาจารย์เพิ่นเบิ่งมือเบิ่งเว้นเบิ่งเวลาให้อยู่ดอก
ครับผม
เออมันสิได้ฮู้ เออให้เพิ่นบอกว่าเวลานั้นเวลานี้ก็ก็สิได้ฮู้กันทุกคนนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้คันผมสิว่ามื้อนั้นมื้อนี้ก็เพิ่นบ่ทันได้เบิ่งมาให้นั่นนะครับ
ครับผม
เออก็ย้านพวกจัง YouTube สิมาจังซี่ก็ย้านมาบ่ถูกมื้อถูกเวลาก็สิว่าตัวกัน
ครับผม
เออมีหยังก็ให้มันประสานกันให้มันลองซองนั่นนะครับ
ครับผม
มาดูพอดูได้อาจารย์
เออ มาบ่เป็นหยังดีอ่าผมเองเนี่ยครับบ่ต้องไปคิดอีหยังเด้อเออผมบ่ให้คิดว่าจังซั่นจังซี่เด้บ่ต้องว่าเกรงอกเกรงใจอีหยังผมผู้ใดมาผมก็ต้อนรับหมดสุคน
ครับ
เออแล้วก็น้ำมันสิผิดสิพลาดตอนนั้นมันก็อีกเรื่องนึงเนาะ
ครับผม
เออคือได้จังใดบ่ก็บอกไปจังซั่น เออแล้วก็เลขอยู่นี่ก็เคยบอกไว้ว่าบ่บ่ได้ให้หลายโตบ่แม่นสี่คู่ห้าคู่ซ้ำอ่าคือล่างกับบนฉะนั้นเองนอกจากว่าเฮาสิซื้อขึ้นซื้อลงกลับเอาเออนั่นแหละ
ลงได้เลยเนาะ
เด้อ
ครับอ่ะท้ายสุดเอ่อ
อ่านี่ก็ขอ อ่ามือแรงอยากไปเที่ยวต่างประเทศหรือเที่ยวลาวเที่ยวเขมรก็ให้พี่น้องมีแต่โชคแต่ชัยเด้อให้โชคให้หมานกันสุคนอ่าเอาผู้ใดมักก็ให้ ติดตามเบิ่งอ่าผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังอ่าถ้ามักก็ลองเบิ่งตัวหาตัวสิบไป เออคือว่าพ่อเองก็ห้ามเพิ่นบ่ได้ดอกเนาะอยู่นำคนมัก
ครับผม
อ่าก็คือคนกินเหล้ากินยาเราว่าบ่ให้กินก็อดบ่ได้ก็หายอีกละ
ครับผม
เออที่นี่ก็ให้พี่น้องมีแต่โชคแต่ชัยให้โชคให้หมานสุขคนเด้อบัดนี้อ้าวงวดที่ฮอดที่ถึงอ่ารัฐบาลได้เฮาก็คือวันที่ยี่สิบสาม
ครับผมครับ
ครับ
อ่าจะได้ทำพิธีเอาหนังมาลองให้ปู่เพิ่นเบิ่ง
ครับผม
อ่า แล้วก็ผู้ใดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนอยากมาร่วม
ครับ
ทำบุญนำปู่กามาเด้ออ่าวันที่ยี่สิบสาม
ครับ ยี่สิบสาม
อ่าถ้าหลังจากวันที่ยี่สิบสามแล้วก็สิเป็นรัฐบาลไทยเฮานั่นล่ะ
ครับผม
อืมงวดนี้ได้อีกเจ๋งๆอยู่เด้
อืม
ได้ฝังไว้ปะนี่ล่ะอ้าว
<laughs> ครับผมครับผม
แสดงว่าอาจารย์
วันที่ยี่สิบสามนี่
อ่า
ได้แล้วได้ยิน
พอสิมี
โอ้ยได้ก็จะนั่นวะ
ลงเอาเลขเอาหยังบ่ครับ
มันมันเพิ่นบ่ทันได้ฮอดเปิดเนาะให้ฝังว่าเอาโถเพียงไปถมกบไว้อย่างดีฮะ
อ่าคุณสุรินทร์ถาม
บ่ในวันที่ยี่สิบสามนี่สิมีการลงเอาเลขเอาหยังบ่ครับถามแทนผู้เบิ่งอยู่
บ่
ก็ก็ยังบ่ทันฮู้คือคือพ่อบอกนั่นล่ะ
รอ
แม่นครับ
ให้ให้ให้ผมได้โทรประสานกับอาจารย์ก่อนแม่ครับ
รอรอ
คือ
อ๋อ
เออเบิ่งมือเบิ่งเวลามัน
คือ
เบิ่งมือเบิ่งเวลาก่อนเนาะ
น่ะนะ เออคือว่าเฮาเฮ็ดเฮ็ดมื้อใดมันก็เฮ็ดได้อยู่ดอกเนาะ
ครับ
ครับ
ก็ย่านพ่อเองนี่ย่านพี่น้องเสียเงินเสียทองเออก็คือจังนี่ล่ะนี่พยายามไปหามือหาเวียนมาให้เพิ่นหาให้สองงวดนี่มันก็เข้าเป๊ะเป๊ะมา
อืมครับ
เออนี่ก็เพิ่นสิให้เพิ่นเบิ่งให้ก่อน
อย่าอย่าลบหลู่
แม่นนั่นล่ะมันเว้าง่ายๆก็คือเฮายกบ้านยกเฮียนนั่นล่ะเฮาก็ต้องหามือหาเวียน
คือ ครับผม คือคือแจ้งข่าว
ดีๆ
เอฟ ซี นะครับเนาะ
เออก็จังสิได้ฮู้กัน
คือ คือภาพยนตร์วันที่ยี่สิบสาม
ครับ
นะครับเป็นหนังส่วนตัวของผมที่มาถวายปู่เนาะคือทางพ่อแม่เนี่ยบอลอาจจะมีพิธีการอีหยัง
อ๋อครับ
อืม
สินะครับผมแต่ว่าเอฟ
อ๋อครับครับ
ซี อยากมาไหว้ปู่นี่มาได้สินะครับเนาะ
มาได้วันที่ยี่สิบสามเนาะ
แต่กับพ่อได้รับปากว่าพ่อแม่สิมีพิธีบ่สิเนาะก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์เพิ่น
ก็บ่ทันฮู้แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าครูบาอาจารย์เราให้มือตรงด้วยกันเป๊ะ
ครับ
วันนั้นก็อาจจะมีการทำพิธีในสินะก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
ครับครับอ๋อ
เออ
ครับตอนนั้นเนาะ
ต้องรอเบิ่งก่อนเนาะ
ถ้ารอครับผม
ก็ผมที่บอกบ่ทันได้คือว่าผมบ่ทันได้อันโทรไปหาอาจารย์น่ะนะ
ครับผม ครับผม
ครับ
เออ
ก็กำหนดการว่าสิปล่อยมื้อใดนี่ต้องรออาจารย์
ต้องรอแม่นครับต้องรอ
เออรอสักก่อนครับ
มาก่อนเนาะ
นะครับผม
อ่า
ก็คืออาจารย์ว่านั่นแหละครับ
ดูหนังก่อนเนาะ
การคันอยากฮู้ว่าสิปล่อยมื้อใดนี่ก็คือสิเป็นมื้อเฮาอันหนังนั่นล่ะ
อืม
เออมีหยังก็สิเว้าให้ฟังมื้อนั้นว่ามื้อใดเฮาสิทำพิธีอีหยังจังซี่ก็คือสิฮู้กันมื้อนั้นล่ะเนาะ
อืม ครับผม
ครับ
ครับผม
อ่า
ครับไผสิมา
เอาเด้อ
กะกะบ่แน่ว่า
ร่วมทำบุญ
เออ
ไผสิมาร่วมทำบุญมือหนังก็ก็มาได้
ครับ
ครับผม
เนาะที่ศาลปู่ขาว
ครับ
ครับ
มื้อนี้อาจารย์บอกว่าสิให้ลูกโทรไปหาอาจารย์เบิ่งเวลาให้เบิ่งมือให้
ครับผม
มันบ่แน่อาจสิถึกมื้อวันที่ยี่สิบสาม
บ่แน่ บ่แน่
ก็เป็นไปได้
ครับ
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 แต่ว่าก็
ก็รอติดตาม
ความชัดเจนบ่แน่นอนตอนนี้
ครับผม
ครับผมครับท้ายสุดนี้นะครับทุกช่องก็ขอบคุณอาจารย์นะครับที่ได้มา
คร
ครับผม
เล่าความฝันนะครับ
ับบัดดี
ครับผมครับขอบคุณ
เอาเลขตาม
บัดดีเออบัดนี้เอามื้อแลงนะอยากไปเที่ยวต่างประเทศก็ไปเนาะ
ครับขอบคุณครับผมเย็นขอให้ปังๆทุกท่านครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
อ่าก็คือนิมิตคำฝันก็คือสิมีแค่พอ
ครับ
บอกไป
ครับ
ครับผม
อ่าลองเบิ่งโตหาโตสิบก็แล้วแต่พี่น้องได้มักก็ซื้อบ่มักก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ครับผม
เนาะบ่มักก็ไปใส่ถุงไว้ก็ได้
ครับ
ครับผม
เด้อ
ครับ
อ่าที่นี่เลขใหญ่รัฐบาลไทยเฮาก็ให้ให้ผ่านวันที่ยี่สิบสามซะก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม
อ่ามื้อแลงยังจะได้ประสานกับครูบาอาจารย์ยังจะได้ฮู้ได้ไอ้ได้เว้าสู่กันฟัง
ครับ
ครับผม
อ่าว่าสิเฮ็ดมื้อใดเวลาใดมันดีน่ะนะ
ครับ
อ่าก็ต้องหามื้อหาเว้นแน่ยันพี่น้องอ่าก็บ่อยากให้เสียเงินเสียทองเนาะ
ครับผม
ครับ
อ่าที่นี่ก็จังขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญอ่าทำมาหากินก็ให้รวยๆเด้อบัดนี้สาธุสาธุ
สาธุ
รวยรวยรวย